ไปมีไปมีอาการกับไอ้สายฟ้าดิ
ทำไม
เผื่อเผื่อมันเล่นลี่
คือแก๊งเองกับแก๊งพี่มีปากเสียงกันนะเมื่อวานนี้รู้ใช่ไหม
มีปากเสียงอะไรอะพี่
อ่าไมเมนเนตอะไรของพวกมันไม่รู้แก๊งคนในแก๊งในแก๊งพี่บอกอะ
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
โอ้โหคนต่างกันชัดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ห่างกันเจ็ดคนด้วยชิวๆ ยี่สิบสอง ห่างกันเจ็ดหกคน แต่ไหว โตเกียว แมนซีมาไหมวะคืนนี้ เล่นสูงแมนซีครึ่งแรก เริ่ม กูกูแบบกูไปอยู่ตรงนี้แล้วกูยิงแม่งจนกลางกลางกระหม่อมเลยแหละ กูยิงแม่งกลางกระหม่อมเลยยิงแบบตีเต็กโท
ทุกคนเลย อย่าใส่นะ
แบบมึงมึงอันนี้มึงรอบสอง
กูยิงแม่งตรงนี้เลยแหละ
ถ้าลูกนี้คือใส่อีกเดี๋ยวโดนกูหน่อยอ่ะ
พี่อ่ะไอ้เหี้ยมัน
กูรอยิงตรงนี้เลยแหละ กูไม่รู้กูรอยิงแม่งตรงนี้เลยแหละ เอาแบบล่มล่มอีกล่มอัก
กูบอกเลยนะถ้าเขามีให้แทงรถถัง วี เอส มาลีกูแทงรถถังหมดตัวมีบ้านขายบ้านเพราะไอเฮียตะตายแน่
อ้าวถ้ากูล่มมวยล่ะ
ไอ้ตอสไอ้ตอสไอ้ตอส
ว่า
ไปมีไปมีอาการกับไอ้สายฟ้าดิ
ทำไม
เผื่อเผื่อมันเล่นลี่
ฮัลโหลสายฟ้าอยู่ไหมครับสายฟ้าอยู่ไหม
ไปเอาไปเอา
มานี่หน่อยมานี่หน่อย คือแก๊งเองกับแก๊งพี่มีปากเสียงกันนะเมื่อวานนี้รู้ใช่ไหม
มีปากเสียงอะไรอะพี่
อ่าไมเมนเนตอะไรของพวกมันไม่รู้แก๊งคนในแก๊งในแก๊งพี่บอกอะลองไม่ถามดิลองเดินไปถาม
อะไรวะ
มานี่มานี่ลองมาถามนี่ เอ้ย
ห้าศูนย์สี่
เอ้ยมึงมึงบอกไอ้สายฟ้าที่เมื่อวานนี้เรามีปากเสียงกับฮิโรชิถูกไหมน้องเรื่องไม้ไม้อะไรอะที่มันพูดอะ
ไมเมกเนสนะครับมึงรู้จักไมเมกเนสป่ะมึงรู้จักไมเมกเนสป่ะ
ไม่รู้
มึงรู้จักไมเมเนตป่ะเคยดูไมเมเนตป่ะรู้จักไมเมเนตป่ะ
เอาเอาเหมือนที่ไว้ใจเอาไว้ใจ
ห้าศูนย์ห้า
เฮ้ยมึงเล่าให้มันฟังดี
เอาเหมือนเลยดิ
เออเอาเร็ว
เหมือนเลยจอยเหมือนดิ
เคยดูไมเมเนตป่ะรู้จักไมเมเนตป่ะเคยดูไมเมเนตป่ะรู้จักไมเมเนตป่ะเคยดูไมเมเนตป่ะ
ๆคือเขาพูดอย่างเงี้ย
มันต้องบ้ากว่านี้มันต้องบ้ากว่านี้
เลยต้องเสียงลั่น
ไม่เหมือนนะพี่ผมว่ามันไม่เหมือนนะ
คือคนในแก๊งมันเล้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
มีใครปรับไมค์ดังได้ไหมพี่ได้เป็นพี่เฟิร์สนะได้เป็นพี่เฟิร์ส เป็นพี่เฟิร์ส
เอ้าเราเราเล่นเสร็จไม่ได้คุยกันเหรอมันพูดทำไม
เหมือนล้อหลอกนะครับพูดอย่างเงี้ย
มัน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 ก็มาพูดแล้วล่ะมันก็บอกว่ามันมันก็ไม่ตั้งใจแต่มันเหมือนล้อหลอกไง
ไอ้ปกติไอ้เฟิร์สมันเป็นคนแบบพูดเล่นของมันอยู่แล้วอะ
แต่ว่ามันมันก็หลายคนนะพูดถึงอ่ะ
ได้ครับไม่ซื้อปืนก็ตีครับไม่ซื้อปืนก็ตี
มายเมทเนทไหมความหมายมันคืออะไรวะ
กูก็ไม่รู้
ต่อยเสร็จกูว่ากูน่าจะได้
มายเมทเนทคือมันคืออะไรอ่ะผมยังไม่รู้เลย
อะไรวะคือ มายเมทเนท วะ
ก็ได้ล้มมวยคนก็ผิดหวังงง
อ๋อพี่
อ๋อ
ไม่ซื้อ
ฟ้าพี่ฟ้าซื้อซื้อปืนเถอะพี่ผมจะได้เงินด้วยพี่ซื้อปืนเถอะพี่
ไม่ซื้อปืนก็ตีแค่นั้นแหละครับ
เดี๋ยวคุยกับคนในแก๊งก่อนปืน
ไม่ซื้อปืนก็ตี
พี่พี่ซื้อเถอะพี่ฟ้า
ถ้าไม่ซื้อเล่นเลยนะ
พี่มีขายกี่กระบอก
กระบอกนึงเอาซื้อๆก่อนเถอะอย่า
เออซื้อหน่อยพี่อุดหนุนน้องหน่อย
พี่ฟ้าผมได้เงินด้วยพี่ผมได้เงินด้วยพี่
เอาหน่าพี่อุดหนุนน้องนุ่งพี่
ไปซื้อตีนะ
ตัวพี่ช่วยผมก็ได้พี่ฟ้าผมติดหนี้ครับพี่
พี่ต้อยเวลายิงล้มผมขอแบบนี้ป่ะพี่
ไม่ซื้อดีกว่าจะได้โดนตี
ได้ได้ได้ล้อลอกได้ ได้
เราเสนอนะเราเสนอนะ
ได้
ก็เดี๋ยวกูจะด่า
กูชอบกูชอบ
พี่เฮ้ยใจเย็นดิ
เฮ้ยพี่อารมณ์มันบ้าแล้วเนี่ยเอาไงเนี่ยไปคุมมันหน่อยไปคุมพฤติกรรมมันหน่อย
จิตเมืองนนท์ วี เอส มาลีจิตเวช
มาเพื่อนมามามา
มามามาในดิมเข้าไปดิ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 
เริ่ม เริ่มอีกยิงปืน เริ่ม เพทูวิน เล่นไปเล่นไปมานี่
พี่ตอนยิงให้หน่อย
โทษโทษโทษ
ไม่เป็นใช่ป่ะมึงรู้จักไมเมเนตป้ายสัตว์มึงรู้จักไมเมเนตป้ายที่รถ
เอาเดียวเดียวเดียวดิสุดท้ายใครบินวะคนมาโคตรเยอะเลย
ไปไล่ไปชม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 
มาเอาไปดิไอ้โทษน้อง
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วไปไล่ไปชมมันจะหมดแล้วไปไล่ไปชม
เฮ้ยโทษนะชุบไหมจะให้ชุบไหม
ถามรู้จักไหมสัตว์รู้จักไหม
ไอ้เหี้ยอามีนาอามีนาอามีนา
รู้จักป้ายสัตว์รู้จักมาเน็ตป้ายสัตว์
ไม่ไม่ไม่รู้จักสภาบ้านเดี๋ยวไปคุยกันสภาหน่อย
เจอกันหน่อยไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกันหน่อย
ยังรู้จักยังเฮ้ยรู้จักยัง
อันนี้นาดีตัวน้องวงอันนี้
รู้จักยัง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 มึงรู้จักยังไอ้สัตว์
ต้องชุบเพื่อนแล้วต้องชุบเพื่อนแล้ว ปิดตัวชุบไปเฉยพอเชล
รู้จักยังอ่ะ
ตีฮิโรชิกูดูไม่ออก
มันจะล่ออยู่แล้วไอ้เหี้ยใครตีกูวะ
ไม่เหม็นเน็ตหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
รู้จักป้าไม่เป็นเน็ตไอ้สัตว์
เมสวนกูรู้จักแต่ไม้เมสวน
อะไรกันวะเพื่อน
เอาหน่องฟอร์มแรปมาก่อน
รู้จักไมเมเน็ตปะเคยดูไมเมเน็ตรู้จักไมเมเน็ตปะ
ไอ้จ้อยอันนี้ต้องผมเหมือนมึงเลยเนี่ยน้อง รู้แต่มึง
พี่ตาพอแล้วพี่ตาพอได้แล้วพี่ตาพอได้แล้ว
พี่ตอโคตรมันว่ะพี่
มันจริงมันจริงน้อง
อะไรอันนี้เดี๋ยวนี้ดูโตขึ้นนะจริง
อะไรพี่ผมเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
แม่คุมกำเนิดไปนะ
พ่อพี่
พ่อไม่ใช่แม่
เคยดูไมเมเน็ตหรือปะรู้จักไมเม
อย่าว่าแต่เองเลยน้อง
เคยดูไมเม
ไอ้เหี้ยกูรั่วเลย
เมเน็ตปะเคยดูไมเมเน็ตรู้จักไมเมเน็ตปะเคยดูไมเมเน็ตรู้จักไมเมเน็ตปะเคยดูไมเมเน็ตรู้จักไมเมเน็ตปะเคยดูไม
ไอ้โรม มึงใส่รองเท้ามึงใส่รองเท้าดีๆเถอะมึงใส่รองเท้าอะไรอ่ะลายสก๊อตเนี่ย
พี่ดูดิดูดูใช้ทรงผมเต็มไม่แต่งหน้าดูดิแล้วแบบรองเท้าเต็มผม
อ๋อเป็นคนบ้านๆเนาะ
ครับพี่มันบ้าน
เต็มข้อจัดเลย ผมเรียนเลย
อันนี้ใช่หาแดกกับประชาชนมากนะ
นั่นน่ะมันมา
มันมันแต่งตัวเหมือนมันแต่งตัวเหมือนพี่ต๊อดตอนปีที่แล้วอ่ะ
โอ้โห
ไอ้โรม
อันนี้ว่าเลื้อนเลยเนี่ยว่าพี่ต๊อดเลื้อนนี่ปอน
สวัสดีครับก็ถูกใจให้หน่อยดีน้อง
ตาย
อ๋อ
เร็วเดี๋ยววันนี้ผมอยู่ยันเป็นเพื่อน
กูอยากดูมวยว่ะไอ้รถถังอะไรเงี้ย
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลยสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยของแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาฟังไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้